สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องหมามาเยี่ยมคุณยาย มื้อนี้มาหาแม่ย่าจ้า มาหาแม่ย่าแม่ย่าก็แข็งแรงอยู่จ้ะ
เอ๊ะ
แม่ย่าก็แข็งแรงอยู่ กินข้าวนอนหลับเนาะ เราก็กินข้าวแซ่บอยู่จ้า น้องหมาเมารถ นอนเลย นอนเทิงโต๊ะเพิ่นเด้เพิ่น นอนบนโต๊ะเลยนะเราอ่ะ บรรยากาศก็ครึมๆจ้ะทุกคน ครึมๆอาทิตย์อาทิตย์ หน้าก็จะมีฝน แต่ว่ามื้อนี้ก็หนาวอยู่จ้ะ หนาวอยู่ เฮามาเยี่ยมแม่ย่านะจ๊ะเนาะ อยู่เมืองนอกก็ต้องมายามเพิ่นลูกสะใภ้ ข้างล่างก็เป็นสวนเด้จ้ะ สวน สวนเด็กเล่น เด็กน้อยเล่น แม่ย่าพี่นุ่นอยู่ชั้นสาม บรรยากาศ ครึ้มครึ้ม เอาคลิปมาทักทายพี่น้องจ้า มื้อนี้วันหยุดนะจ๊ะวันอาทิตย์ก็ ฝากไว้แค่นี้จ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมด้วยจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า ฝากกดติดตามในเด้อจ้ะ